ครับผมก็ได้โฉนดมาเรียบร้อยนะฮะ สัญญาจำนองนะครับอันนี้นะ แล้วก็โฉนด อ่ะก็อย่างที่บอกนะฮะว่าโฉนดแปลงนี้นะครับเป็น TownHome นะครับ ครับวันนี้นะฮะผมกำลังเดินทางไปที่สำนักงานที่ดินมีนบุรีนะครับวันนี้เราจะไปปล่อยกู้นะฮะเราจะให้เงินทำงาน ให้กับทุกท่านนะฮะที่มาร่วมทำธุรกิจกับบริษัท Antonio นะครับ Passive Income ให้เงินทำงานกับ Antonio นะครับวันนี้เงินออกไปทำงานอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะไปรับจำนองนะครับ ทาวน์เฮาส์เราเรียกว่า TownHome แล้วกันนะครับ หมู่บ้าน Habitia นะฮะที่คลองสามวานะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพสาขามีนบุรีแล้วนะครับวันนี้เราก็ มีนัดกับผู้กู้นะฮะมาใช้บริการของทางเรานะฮะก็เอา TownHouse เรียกว่า TownHome แล้วกันนะ TownHome สองชั้นนะครับหมู่บ้าน Habitia ที่ คลองสามวานะฮะของแสนสิริก็วันนี้ผมนัดมาตอนบ่ายเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ปลอดจำนองมาอยู่แล้วนะไม่ต้องทำอะไรมากคือมาจดจำนองทีเดียวเลย นะครับก็น่าใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้คือบรรยากาศในสำนักงานที่ดินมีนบุรีนะฮะคนไม่เยอะ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายละถ้าไม่มีแบงค์มายุ่งเกี่ยวก็ไม่จำเป็นต้องมาเช้านะฮะมาช่วงบ่ายๆดีกว่า ครับผมก็ได้โฉนดมาเรียบร้อยนะฮะ สัญญาจำนองนะครับอันนี้นะ แล้วก็โฉนด อ่ะก็อย่างที่บอกนะฮะว่าโฉนดแปลงนี้นะครับเป็นTownHome นะครับ คลองสามวานะครับ ก็ซื้อที่ยี่สิบหกตารางวานะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ร่วมทำธุรกิจกับ Antonio อยู่แล้วนะฮะจะรู้อยู่แล้วว่า จะได้ผลตอบแทนกันอย่างไรนะฮะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากที่จะเอาเงินไปลงทุนนะฮะ ให้มันงอกเงยนะที่เรียกว่ามี passive income นะฮะอยากมี passive income นะครับแต่ว่า อยากขายฝากอยากรับจำนองอยากปล่อยกู้นะฮะแต่ว่าไม่มีทุนมากและไม่มีประสบการณ์นะครับมาร่วมทำธุรกิจกับ Antonio ได้นะครับรับรองว่าเงินของทุกท่านนะครับทำงานให้ทุกวินาทีกันเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าทางทีมงานผม Antonio เรานะฮะก็จะ หาทรัพย์แบบนี้นะครับ มาหาผลประโยชน์หาผลตอบแทนกลับคืนให้กับทุกท่านนะฮะทำให้เงินของทุกท่านนะทำงานตลอดเวลา Passive Income กับ Antonio นะครับ ใครสนใจนะครับที่จะร่วมทำธุรกิจกับกับเรานะฮะแล้วก็จะได้โฉนดแบบนี้นะฮะแต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้โฉนดนะผมเป็นคนได้ผมจะบริหารเงินให้นะครับ ก็ติดต่อได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ก็ใครอยากมี Passive Income ให้เงินทำงานแบบนี้นะครับ อยู่เฉยๆจริงๆนะ Passive Income แบบจริงๆนะครับ ก็ติดต่อได้ตามนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมจบภารกิจแล้ว สวัสดีครับ